รุ่นใหม่รุ่นใหม่ เห็นไหมที่จุดธูปรุ่นใหม่ อีกนิดก็ได้หมองพ่อกูชอบกินเหล้า เติมเยอะๆหน่อย นี่ดู ต้มข่าประจำตระกูลนะคะเนี่ยขณะที่ดูเนี่ยอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะคะพวกเราดูเจ้เล้งกันเยอะมากเลยแต่ไม่มีใครกดเลยดูเสร็จอย่าลืมเพื่อนๆจะได้เห็นกัน วันนี้เป็นวันไหว้พระจันทร์นะคะก็จริงๆเขาต้องแต่งตัวสวยเลยวันไหว้พระจันทร์สมัยก่อนที่เขาเชื่อกันว่าจะมี ที่เป็นกระต่ายอยู่ในพระจันทร์สมัยเด็กๆใครเห็นไหมฮะกระต่ายในพระจันทร์ทุกคนบอกว่านั่นมีกระต่ายมีสิ่งมีชีวิตอยู่ในพระจันทร์แต่พอคนไปเหยียบ พระจันทร์มาละคนขึ้นไปอาร์มสตรองใช่ไหมฮะคนแรกที่ขึ้นไปปั๊บความเชื่อถือพวกนี้ลดลงเด็กรุ่นใหม่ไม่มองเลย การไหว้พระจันทร์ก็ลดลงเรื่อยๆสมัยก่อนเทศกาลไหว้พระจันทร์เป็นเทศกาลใหญ่มากแถวเยาวราชนะคะเมื่อก่อนเจ้เล้งแต่งงานไปอยู่บ้านไอ้จังไรมันทำเกี่ยวกับไอ้พวกของไหว้พระจันทร์เป็นพวกเต็งพวกกงเจ้เล้งต้องไปคิดให้มันคือเจ้เล้งเป็นคนคิดคนแรกเลยนะที่ทำของไหว้พระจันทร์ที่ใช้กีบบัวมาทำมันก็เย่เย่เย่แล้วตอนหลังคนแย่งกันซื้อ กีบบัวนี่ที่ทำของไหว้พระจันทร์เจ้เล้งเป็นคนคิดเอามาแปะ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 ให้เขาแต่แล้วก็ คนไหว้พระจันทร์สมัยก่อนซื้อเหมือนผีบ้าสมัยก่อนก็จะมีการเล่นแชร์ ไหว้พระจันทร์คือเล่นแชร์1 ปีทุกคนจะลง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 แล้วก็เล่นแชร์พอถึงหน้าเทศกาลไหว้พระจันทร์ก็จะได้เงินคืนแล้วก็จะได้ของพวกเนี้ยเป็นพวกแป้งพวกอะไรคืนกันไปเป็นเหมือนดอกเบี้ยคือเป็นการเล่นแชร์พระจันทร์ที่ไม่มีดอกเบี้ยเขาเล่นกันสมัยก่อนสมัยนี้ตอนหลังนี่เท่าที่ทราบดูไอ้พวกที่เล่นเล่นเท้าแชร์ไหว้พระจันทร์โกงหมด แชร์ตอนนี้เล่นไม่ได้เด็ดขาดนะคะไม่ว่ากับใครจำไว้นอกจากแชร์คนแก่เขาเล่นกันเองการเล่นแชร์สมัยก่อนไม่มีการโกงแต่สมัยนี้เล่นไม่ได้เพราะทุกคนร้อนรนไปหมดหาดีอยู่ไม่กี่เจ้าก็จะมีพวกคนแก่ที่เล่นกันเองเล่นกันแล้วก็ไปกินลงแล้วไปกินอย่างนั้นน่ะจะมีแต่ถ้าเล่นตามชาวบ้าน เล่นไม่ได้เลยโกงทุกคนลูกน้องเจ้เล้งมันตั้งแชร์เจ้เล้งมันไม่ให้ตั้งเพราะการเล่นแชร์ในร้านหรือปล่อยเงินกู้ในร้านเนี่ยเราก็จะเสียเด็กดีๆไปกลุ่มหนึ่งเด็กขายของเก่งบางคนมันก็ร้อนรนเรื่องเงินไม่มีสติพ่อแม่พี่น้องโคตรเหง้าเราก็ต้องการเงินหมด ก็เปียเสร็จโกงเขาโกงหนักๆเข้าเท้าแชร์ก็โกงสรุปไอ้คนเก่งๆออกหมดเพราะว่า โกงแชร์กันไป ปัจจุบันไม่ต้องโกงแชร์เจ๊งเพราะว่ากู้เงินดอกเบี้ยธนาคาร16ถ้าผิดนัดใช่ไหมฮะบัตรเครดิต 16 ผิดนัดหนักๆเข้าเป็น 22 เงินสด 32% มันก็เจ๊งกันไปโดยปริยายไม่ต้องตั้งแชร์หรอกแล้วก็ตั้งแชร์ก็ยังตั้งก็โกงกันเองส่วนมากไอ้เท้าแชร์โบโกงโบเพราะว่าหนึ่งไม่เท้าแชร์โกงก็ลูกแชร์โกงแต่เล่นแชร์นักการเมืองเท้าแชร์โกงนักการเมืองจะเป็นคนโกงเองมันเปียแม่งทุกงวดเลยเปียเสร็จก็งงเล่นแชร์หาแล้ววะไม่เคยเห็นคนเปียแชร์ปรากฏไอ้พวกที่ลงอย่างเจ้เล้งทุกคนเนี่ยไม่ได้เปียเอาชื่อใครมาเปียเปียเปียพอเราแกล้งไอ้อย่างนี้แกล้งเปียซิพอเปียปั๊บมันเจ๊งทันทีเพราะนั้นอย่าเล่นเด็ดขาดแชร์นักการเมืองเนี่ยฮะเจ๊งทุกคนบอกให้เลยนะฮะเจ้เล้งบอกให้เลยไอ้คนที่เข้าไปก็มีจุดมุ่งหมายอย่างเราไม่ใช่โจร เราก็จะไม่ไปโกงไปยุ่งกับใครเราก็ไม่ต้องไปคบเขาเราไม่ได้ทำอะไรชั่วก็ไม่จำเป็นสมัยก่อนเจ้เล้งเข้าไปเพราะโดนไอ้นักการเมืองคนหนึ่งจะจับเป็นพวกให้ไปหาเงินไปกู้เงินไปอะไรก็ไปหาโจรอีกคนหนึ่งปรากฏโจรเจอโจรด้วยกัน ต้องถอยนะคะเราไม่ได้ทำธุรกิจอะไรที่เกี่ยวกับพวกนั้นอย่าเข้าไป เปลืองตัวเอาความจริงความเก๋าของเราสู้ดีกว่านะคะแล้วบอกให้เลยเจ้เล้งถึงไม่คบใครเลยคบก็เปลืองตัวการไหว้พระจันทร์เป็นเทศกาลของคนจีนสมัยโบราณแต่เจ้เล้งไม่ได้ไหว้พระจันทร์กลางคืนเจ้เล้งไหว้กลางวันไหว้พ่อไหว้แม่ นะคะก็คือเป็นบรรพบุรุษของเราอันนี้ไหว้ด้วยความที่เราเป็นลูกเราต้องไหว้แต่แล้วนึกว่าจะไม่ไหว้ไหมไหว้แค่ขนมเปี๊ยะไหมเอ๊ทำใจไม่ได้สุดท้ายทำวันนี้ลูกคนโตไม่อยู่ก็จะไม่มีอาหารเหลาพิสดารเพราะพวกเจ้เล้งจะกินแบบนี้แต่ลูกคนโตเขาอยู่เขาทำเพราะสามีเขาชอบกินของแบบนั้นแต่เจ๊เล้งทำเพราะว่าลูกน้องเจ๊เล้งมีเวลาทำก็แบ่งกันกินเยอะๆแบ่งญาติญาติบ้างก็หมดเนี่ยทั้งโต๊ะเนี่ยนะคะหมดนี่เลยใช้เงินไม่เกิน 7,500 บาท หมดนี่เลยนะคะ ไม่เกิน 7,500 บาททั้งโต๊ะเลยเว้นขนมเปี๊ยะขนมเปี๊ยะก็ได้มาจาก ธนาคารให้มั่งเพื่อนฝูงที่สนิทให้บ้างก็ได้ขนมเปี๊ยะมาหลายสิบกล่องนะคะไม่ค่อยได้ซื้อขนมเปี๊ยะไม่เคยซื้อก็มาจากโอเรียนเต็ลบ้างอันนี้มีแชงการีล่ามีโฟร์ซีซั่นมีเชฟแมนมีทุกที่เลยขนมเปี๊ยะเจ้เล้งแต่เจ๊เล้งแจกเข้าไปหมดแล้วนะคะมีอีกอันนึงสวยมากเลยจะเป็นขนมเปี๊ยะที่มีเนี่ยค่ะอันนี้ขนมเปี๊ยะรุ่นใหม่ของ โอเรียนเต็ลก็จะเป็นชั้นๆแล้วอีกชั้นหนึ่งจะเป็นกาชง แถมให้ด้วยอย่างนี้นะคะเขาก็หาวิธีหาเงินกล่องหนึ่งก็ 2-3 พัน 4-5 พัน พันกว่าแล้วแต่ว่าจะเจอแบบไหนนะคะที่คนซื้อมาให้ส่วนมากเลยจริงๆเจ้เล้งเห็นดูแล้วว่ากล่องหนึ่งประมาณ 1,200 บาทนี่คนเขาก็กล้าใช้เงินสมัยก่อนขนมเปี๊ยะอันหนึ่ง50 บาท100 เดี๋ยวนี้ขนมเปี๊ยะนั่นเจ๊เล้งก็ไหว้ตามที่ของเจ๊เล้งนะฮะก็คือมีจับฉ่ายก็คือไหว้ชุงฉ่ายไหว้ให้ยืนให้ยาวเจ๊เล้งพอดีวันก่อนมีเทศกาลที่แจกของสั่งหมูมาจะผัดให้เด็กกินมันเยอะเกินหมูอยู่ในตู้เย็นหลายโลเจ๊เล้งก็มาทำมะระยัดไส้นะฮะได้ไม่ได้กูก็ไหว้ที่ชอบต้มข่าไก่เด็กที่บ้านชอบกินกันต้มข่าไก่เป็น signature ของบ้านขาหมู ก็ต้องไหว้นะคะแล้วก็วันนี้ไม่ผัดเส้นหมี่ผัด เส้นใหญ่ แล้วก็ผัดหมูสามชั้นที่เราชอบผัดพริกไว้เพราะถั่วฝักยาวเยอะผัดพริกขิงเวลาจะกินก็มาใส่ถั่วฝักยาวกระดูกหมูทอดพริกไทยกระเทียม นะคะอันนั้นเป็นที่จุดธูปใหม่นะคะ อันนั้นเป็นที่จุดธูปนะมองจุดบนนั้นน่ะ มีสิเมื่อกี้กดสีต้องกด กด
มีเสียงด้วย
รุ่นใหม่รุ่นใหม่ เห็นไหมที่จุดธูปรุ่นใหม่
มีขนาดนี้เป็นนกอินด้วย
เห็นไหมเจ๋งไหม เป็นที่จุดธูปรุ่นใหม่ค่ะ เดี๋ยวพอเพลงจุดดับมันก็ไฟจะดับต้องกด2จึกนะคะ เนี่ยค่ะ ก็เดี๋ยวนี้เทียนรุ่นใหม่เทียนเสร็จใช้แบบนี้เสร็จยังไม่หมดก็ใช้เทียนต่อไป ไม่จุดเทียนเยอะๆแล้วเอาเท่านี้พอแต่ก็ให้มีเทียนนะคะก็เป็นการไหว้ตามประเพณีจริงไหว้พระจันทร์เนี่ยคนจีนสมัยก่อนเขาถือว่าไหว้พระจันทร์เกิดชาติหน้าฉันใดจะได้สวยๆเขาจะเอาเสื้อผ้าใหม่จะเอาเครื่องสำอางทุกอย่างมาไหว้นะคะทุกคนที่มีลูกสาวเขาจะไหว้เพราะว่าลูกสาวเขาจะได้สวยๆนะคะก็ทำกันแบบนั้นเยอะอันนี้เจ้เล้งไม่ต้องกับเกินแก่ที่จะไหว้ลูกสาวเขาไม่สวยกว่านี้หลานก็เดี๋ยวนี้สวยได้โดยศัลยกรรมค่ะศัลยกรรมเจ้เล้งเปิดร้านเสริมสวยอยู่อารยาคลินิกแต่กำลังใบอนุญาตยังไม่มาก็รอใบอนุญาตมาเดี๋ยวเจ้เล้งจะโปรโมทเต็มที่ให้นะคะสวยงามมาทำถูกเริ่มต้นที่ 1,999 เนี่ยค่ะ ขายไหว้เจ้าแล้วขายของด้วยนะคะเดี๋ยวเจ้เล้งกำลังก็ จะทำนู่นทำนี่ใหม่เยอะแยะก็ก่อนจะจากไปก็ขอทำให้จบทุกอย่างก่อนนะคะ คนจีนบอกว่ามีลูกผู้ชาย ดี จริงๆเวลาทำหรือกิจกรรมทั้งหมดเนี่ยลูกผู้หญิงเนี่ย จะรับผิดชอบมากกว่า ลูกผู้ชายความรับผิดชอบพวกนี้ไหว้น้อยแล้วก็จริงๆนะคะจะเอาแต่สมบัติกันส่วนมากคนจีนสมบัติให้ลูกผู้ชายเยอะลูกผู้หญิงไม่ให้นั่นคือผิดนะคะบอกให้เลยสุดท้ายคนที่ดูแลท่านคือลูกผู้หญิงเยอะสุดค่ะ คือพ่อของเจ้เล้งเนี่ยนะคะไม่ไหว้พระจันทร์ตอนกลางคืนเขาพูดตั้งแต่แรกเลยว่าบนนั้นไม่มีจริง บนสวรรค์บนพระจันทร์น่ะไม่มีสิ่งมีชีวิตอย่าไปเชื่อมีสิ่งมีชีวิตอยู่ข้างบนพ่อบอกไม่มีพ่อเลยไม่ให้ที่บ้านไหว้พระจันทร์ตั้งแต่เจ้เล้งเกิดมาที่บ้านไม่เคยไหว้พระจันทร์นะคะพ่อเจ้เล้งมีการศึกษานิดนึงเรื่องพวกนี้จะไม่ค่อยเชื่อจริงๆเรื่องไหว้เจ้าพ่อเจ้เล้งก็ไม่ให้ไหว้นะคะสมัยก่อนไม่ให้ไหว้เลยแล้วแต่คุณแม่เป็นคนไหว้คุณแม่เป็นคนไหว้พระจันทร์นะคะไหว้เจ้าไหว้เจ้าพระจันทร์ไม่ไหว้นะคะที่บ้านไหว้ทุกเทศกาลเว้นไหว้พระจันทร์กลางคืนเราไม่ไหว้ค่ะตั้งแต่ไหนแต่ไรลูกก็สวยทุกคนเห็นไหมฮะไม่มีใครไม่สวยเลยเพราะฉะนั้นจริงๆมันก็อยู่ที่ความเชื่อถือของแต่ละคนแต่เดี๋ยวนี้เขาเลิกกันไปเยอะสมัยก่อนเทศกาลไหว้พระจันทร์นะคะตลอดแนวกรุงเทพเขาจะโชว์ประดับไฟประดับซุ้มสวยงามเดี๋ยวนี้ยังมีไหมเจ้เล้งก็ไม่น่าจะมีนะคะเจ้เล้งว่าน้อยมากละนอกจากตามศาลเจ้าเขาทำกันแต่โดยทั่วไปศาลเจ้าก็ไม่มีคนไหว้เดี๋ยวนี้นะคะศาลเจ้าจริงๆคนไหว้น้อยมากคนแก่ตายไปพับสาวๆหนุ่มๆไม่เข้าศาลเจ้า วัดก็ยังไม่เข้านอกจากวัดดังๆวัดไม่ดังนี่แทบไม่มีคนเดินเลยนะคะก็จริงๆทุกอย่างมันเปลี่ยนยิ่งเด็กรุ่นหลานเจ้เล้งต่อไปก็เรียกว่าเหลแล้วไอ้เด็กลูก4 ขวบ5 ขวบ6 ขวบ10 ขวบพวกเนี้ย ไม่สวดมนต์ไม่ไหว้พระไม่ไหว้เจ้า ยิ่งเด็กเรียนอินเตอร์นี่ไม่รู้จักพวกนี้ไม่มีพระเจ้าไม่มีอะไรเลยนะคะไม่มีจริงๆรุ่นต่อไปจะไม่มีการไหว้เจ้าไม่มีการอะไรนะคะแต่อย่างศาสนาคริสต์อิสลามเขายังแข็งแรงแต่จีนกับพุทธเนี่ย น่าจะ เสื่อมนะคะต่อไปจะเรียกว่าเหลือน้อยมากเลยเด็กรุ่นใหม่หลานเจ้เล้งนี่ให้มันสวดนะโมตัสสะมันยังไม่รู้เรื่องเจ้เล้งก็บังคับให้ไปสวดสวดสวดได้นิดนึงแต่ไม่ได้หรอกค่ะพอรุ่นเราตายไปรุ่นแม่มันเขาก็ไม่บังคับลูกมันเพราะแม่มันก็ยังไม่ค่อยสวดแต่เดี๋ยวนี้ลูกยังสวดคนเราจะสวดมนต์ต่อเมื่ออยากจะมีความทุกข์รุ่นใหม่สมัยก่อนสวดมนต์นี่คือสวดโดยสันดานที่ทุกคนเกิดมาต้องสวดมนต์ต้องไหว้เจ้ารุ่นใหม่การที่จะไปเข้าวัดหรืออะไรก็คือมีความทุกข์ถึงไปบอกว่าบอกบวชชีส่วนมากบวชชีผู้หญิงเนี่ยนะฮะอกหักรักคุดผัวเลิกผัวทิ้งไปบวชชีกันหมดเว้นเจ้เล้งค่ะเจ้เล้งไม่เป็นนะคะ เดี๋ยวจะมีไปกินเจ ข้างนอกสินจะไปต่างจังหวัดเลาะไปทีละจังหวัดกับเฮียเม้ง
อ๋อเหรอคุยกับเขาแล้วใช่ปะ
ไป3 วัน นะ
คุยกับเฮียเม้งแล้วเนาะนัดกันแล้วใช่ไหม
เรียบร้อยแล้วเฮียเม้งนั่งรถคันเดียวกันไป
ไปที่ไหนบ้าง
ก็จะไปทางสายใต้
อ๋อโอเค
นะอาจจะไปถึงภูเก็ต
โอ้ยต้องระวังนะกิติเหรอ
ก็แวะพักเรื่อยๆไม่ยาวไม่ยาว
เพราะว่าใต้มันไกลไง
เติมดีๆเหล้ากับชาอย่าปนกันนะ อีกนิดก็ได้หมองพ่อกูชอบกินเหล้า เติมเยอะๆหน่อย
เดี๋ยวมันจะหมดตอนนี้มันรอ
เดี๋ยวเอาใหม่สิก็เอามา
ป้ารู้ว่าป้าชอบอยู่แล้วเราเนี่ย
พ่อกูชอบกินเหล้า พ่อกินเหล้าเก่งมากเลย เมาแล้วโวยวายเดี๋ยวเติมให้หมดขวดวันนี้แล้วก็เดี๋ยว งวดหน้าเอาใหม่ มีอีกไหมไม่มีละ ไม่ใช่นะอันนี้ไม่ใช่ อันนี้ให้เวไปกิน อันนี้ไม่เมาหรอกอันนี้เป็นผลไม้ไม่ได้เดี๋ยวมึงดูน้องไม่ได้ นี่ดู ต้มข่าประจำตระกูลนะคะเนี่ย นี่ อร่อยจริง
ไก่แท้ๆเลยนะฮะ
นี่ค่ะของที่บ้านชอบโปรดนะคะ ไอ้กุ้งดูอยู่เมืองนอกน้ำลายไหลแล้ว พอดีลูกสาวคนโตไม่อยู่เขาไปทำงานที่อิตาลีนะคะ อันนี้เป็นเคสพิเศษนะคะพอดี หมูเหลือเยอะ ก็เลยทำมะระยัดไส้ก็ไม่มีในสารระบบนะคะแต่ก็ทำอันนี้เป็นมะระเปล่ามันเหลือใส่หมดเลยค่ะไม่เหลือไว้
วันนั้นซื้อหมูมา
10 โลปรากฏไม่ได้ทำ
จับขโมย
จับขโมยเลยอารมณ์เสียไม่ทำกินซะเลย
ทิ้งหมูทิ้ง
มันก็คนจังไรนะคะให้กิน แล้วก็ยังขโมย แล้วตอนนี้เจ้เล้งมนุษย์ป้าทั้งหลายมาเจ้เล้งจะไม่เกรงใจแล้วนะคะตอนแรกเราก็สงสารเอาเหอะให้เขาเข้าไปอย่าไปนั่นไปนี่ตอนนี้จะค่อนข้างเคี่ยวแล้วค่ะ นี่ค่ะเห็นไหมคะ น่ากินสดๆเดี๋ยวเจ้เล้งก็แจกนะฮะน่ะ ลูกน้องก็อยากกิน
นิ้ว ลอง
ผัดพริกขิงเนี่ยผัดนี้เพราะอะไรน้ำมันเยิ้มเลยเพราะเดี๋ยวมีถั่วฝักยาวใส่ค่ะ เนี่ยค่ะ เอากระดูกหมูเป็นท่อนๆเป็นตอนๆอย่างเงี้ยนะคะ ต้มกินเย็นๆอร่อยจัง ไอ้น็อตตักกินเอาเลยลูก จะกินอะไรไปตักเลยไม่ต้องเกรงใจเดี๋ยวดูนะคะผัดอย่างเงี้ยเราก็จะมาใส่ถั่ว ตักข้าวเลยเอาจานตักเลย สองคนกินข้างบนเนี่ย เราใช้คั่วถั่วเอานะคะ ใส่น้ำมันหอยไห่เทียนนะคะ เนี่ยค่ะ ผัดพริกขิง อันนี้ถั่วฝักยาวปลูกเองนะคะ มันจะหวานแล้วมันจะกรอบ เจ้เล้งก็ไหว้เจ้าก็มีนัยยะนะคะ เผื่อ ก็ไหว้ตามที่เราอยากจะ ได้ใช้ประโยชน์กันหมดทั้งบ้านนะคะ เจ้เล้งก็ได้กิน เนี่ยแหละค่ะ กินแล้วค่ะ หิวข้าวแล้ว โอเคนะคะ เจอกันไปตักข้าวกินเองปะ เจ้เล้งขอบคุณ FC ทุกๆท่านนะคะ ที่ติดตามดูเจ้เล้งทุกคลิปทุกตอน ก็ติดตามตอนต่อไปเรื่อยๆ แล้วก็จะมีตอนนู้นตอนนี้ตลอดเวลา การได้ทำได้พูดให้คุณฟัง มันเป็นความสุขส่วนหนึ่งที่เจ้เล้งมี นั่นไงติดตามตอนต่อไปเรื่อยๆนะคะ ขอบคุณค่ะ